วันนี้เรามาถ่ายก็มาดิครับค่ะทุกคนก็สำหรับชุดแรกนะคะ ก็ชุดเทควันโดค่ะ
ผมเปลี่ยนแล้ว
<laughs> เราติดตามลุคที่สองค่ะ อ๋อบทต่อไปเป็นการทะเลาะกันเราไม่ถนัดเลย
ไม่เลยนะ
ใช่ เอาตรงๆคือแบบ ไม่เคยทะเลาะกันเลยอะสักครั้งเดียว โอ้ยผู้ชายบอกเชื่อให้ทุกคน ไม่หมอผูกสองทบ
เดี๋ยวต่อไปต้องเป็นอะไร
อืม
แน่นปะ
น่าเอาสองครั้งหน่อย
ไม่ อันนี้แน่นยัง
นั่นละเอาละ
ทำไมเอาสองครั้งวะ อ่ะ ได้ละ
เดี๋ยวมันหลุดไง ไป มาถ่ายก็มาดีครับครับ
ครับ
ฉากที่สอง
ที่ได้มาถ่ายครับ ดีใจมากเลย
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาเตะพี่เขา ไม่ใช่
ไม่ใช่
เขาซ้อมอีกรอบนึง ฉากนี้เราต้องทะเลาะกันซึ่งเป็นอะไรที่เราไม่ถนัดเลยค่ะทุกคน
ง่ายมาก ผมบอกว่าง่ายมาก
ไม่เคยทะเลาะกันเลยรักกันดีตีกันทุกวันนะ ถูกแล้ว
เอาจริงเหรอวะ
เย้ เราติดตามเลยค่ะทุกวันไหนเขาออกทุกวันไหน เฮ้ยตัวใหม่มาละ พระอาจารย์อะไรคะพี่
ฮะ
พระอาจารย์อะไรนะ
องค์แดงแสงสิริหมู่บ้าน
ไปเล่นหมู่บ้านสวัสดีครับพี่กลับดีกว่า